พี่นิธิพันธ์ถามก่อนนะ
ครับ
อ่ะช่วงนี้ฮอตเหลือเกินเรื่องราวระหว่างศึกสถาบันต่างๆนะในฐานะที่เป็นรุ่นพี่แล้วเราก็เป็นคนที่พูดเรื่องนี้มาตลอดรู้สึกยังไง
อ้าวหายเลย
อ่ะพี่นิธิพันธ์คะ
ครับผม ครับฟังอยู่ครับ
ค่ะพี่ อ่ะค่ะ
อ่า
จากเรื่องที่มันเกิดขึ้นช่วงนี้ค่ะพี่
จากข่าวเป็นไงพี่ติดตามข่าวแล้วรู้สึกยังไงพี่
ในฐานะรุ่นพี่เรารู้สึกยังไงคะ
อืม
ครับได้ยินอยู่ครับ
ค่ะพี่
เชิญฮะ
ก็ พอได้ยินข่าวเนี่ยผมว่านั่งฟังแล้วเครียดทันทีเลยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันซ้ำซากอ่ะ
อืม
มันวนเวียนอยู่แบบนี้กับพวกเรามาตลอดเลย
เอาทีละ step นะพี่อ่ะฟังแล้วเครียดเนี่ยเอางี้ เครียดเนี่ยเครียดวันที่เห็น เด็กช่างกลไปยิงคู่อริแล้วพลาดถูกผู้บริสุทธิ์คือครูเจี๊ยบตายเครียดตั้งแต่วันนั้นหรือเครียดในวันที่ตำรวจบุกไปจับรุ่นพี่ที่พ้นสภาพแล้วบอกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมเครียดตอนไหน
อือฮึ ผม ผมว่านะตั้งแต่เห็นข่าวเนี่ยเราดูทรงแล้วเนี่ยมันก็
อืม
มันมีความเป็นไปได้ทั้งสองอย่างก็คือ อาจจะเป็นศิษย์เก่าเราหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้
เออ
แต่ว่าพอเราดูเนี่ยพอข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยใจผมเนี่ยผมก็มองแล้วว่า คือมันเป็นไปได้ยากไงที่ว่า ทางฝั่งนู้นน่ะมันจะโดนคนอื่นใช่ไหมในใจผมก็คิดแบบนั้นนะแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันก็อย่างที่ทุกคนรับรู้นั่นแหละครับตามข่าวที่ออกมา
อืม อืม พอบอกว่า
แต่พอข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยมันเรารู้สึกว่ามันเป็นยิ่งติดลบให้กับสถาบันมากเข้าไปอีก
เออเออพอบอกว่าคู่กรณีที่บาดเจ็บน้องหยอดตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็กอุเทนเราก็รู้ได้ทันทีเลยไหมว่า
ครับผม
คู่กรณีที่ก่อเหตุคนยิงมือปืนเนี่ยต้องเป็นรุ่นน้องของพี่
อ๋อตอนนั้นนะตอนเอาตรงๆนะครับตอนนั้นน่ะผมดูจากทรงแล้วการเห็นจากภาพข่าวอ่ะ
อืม อืม
ถามว่าในใจ คิด อันนี้ยอมรับตรงๆเลยแต่
อืม
ค่ะ
ว่า ตามความเป็นจริงในเมื่อยังจับไม่ได้เนี่ยเราก็พยายามว่า ไม่น่าจะใช่เพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันไง
อืม
แล้วมันก็ คนก็พลุกพล่านไปหมด
อืม
ไม่น่าจะทำแบบอุกอาจขนาดนี้เนี่ย
หมายถึงว่าน้องๆเราไม่น่าจะปฏิบัติการอุกอาจเช่นนั้น
ใช่ใช่ ครับผมครับ
อืมอืม
ซึ่งพอมันก็ไปตามข่าวนั่นแหละพอจับได้จริงๆเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเป็นศิษย์เก่าที่โดน
ครับ
retire ไปแล้วทั้งหมด
เออ พ้นสภาพการเป็นนักศึกษา
ครับผม ครับผมครับ
พี่นิธิพันธ์เออพี่มีชื่อเล่นไหมฮะบอยบอยขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนิดนึง
ผมชื่อเหมือนคุณเลยครับผมชื่อบอยเหมือนกัน
ชื่อบอย
พี่บอย
พี่บอยพี่บอยอ่ะพี่บอยเอาอย่างนี้อ่ะตรงนี้เข้าใจแล้วพี่ติดตามข่าวสารแล้วพี่ก็ภาวนาเช่นนั้นแต่ว่าสิ่งที่ภาวนาและคิดไว้ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะฮะเพราะว่าสุดท้ายก็เป็นรุ่นน้องเราจริงๆถามแบบนี้
อืม ครับ ครับผม
พี่ในสมัยเรียนอ่ะย้อนกลับไปตอนนั้นอ่ะเป็นนักศึกษาเป็นเด็กปีหนึ่งปีสองเนี่ยประมาณ
ครับ
สักกี่ปีแล้วผ่านมาจุดนั้นฮะ
คร อ๋อปีนี้ผม55แล้ว
ก็
หลายก็ประมาณ 30ปีแล้วเกือบ30 ปีแล้วครับอ่า
ผ่านมาแล้วประมาณสัก 30 กว่าปี อ่ะนึกย้อนกลับไปในวันที่พี่ยังเป็นน้องๆนักศึกษาเข้าใหม่ปีหนึ่งปีสองเฟรชชี่
ครับผม ครับ
เคยยกพวกไปตีกับอุเทนหรือว่าสถาบันอื่นๆไหมฮะ
คือผมว่าสมัยนั้นเนี่ยการตีกันมันเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่ายุคนั้นนะมันเราต้องขึ้นรถเมล์กันเป็นส่วนใหญ่
อืม
ต้องโหนรถเมล์มาแล้วก็มันหลีกเลี่ยงไม่ที่ไม่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอกันบนรถเมล์อ่ะ
อ่า
อ่าพี่
ค่ะ
อ่า
เองก็อยู่ในกลุ่มตะลุมบอลกับเขาเหมือนกันก็เป็นไปตามหน้างานถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ ครับใช่แต่ว่าเราไม่ใช่เคยเราไม่ได้คิดว่าวางแผนว่า
เพราะว่า อ่า
เฮ้ยจะต้องไปปิดไอ้เรื่องเนี่ยไปปิดที่อื่นเขานอก
ครับครับ
อ่า เหมือน
การตี
มันตีตาม
เจอกันเขม่น
อ่าอ่า
สถานการณ์มากกว่า
กันก็ว่า
อ่าอ่า
อ่า
ไป
ใช่ครับใช่
การยกพวกตีกันของพี่แต่ละครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเจอกันโดยบังเอิญ
ครับผม
มีไปดักไหมหน้าสถาบันหรือตามจุด
ว่าวันนี้ต้องจัดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ที่คู่กรณีต้องผ่านมามีไปดักไหม
อืมถ้ารุ่นผมเนี่ยไม่มีการไปดักข้างหน้าสถาบันนะไม่มีครับ
อ่า รุ่นพี่ที่ตอนพี่บอยยังเรียนเนี่ย
ครับ
ยังกล้าที่จะใส่เสื้อช็อปหรือว่าหัวเข็มขัดที่มีโลโก้ของสถาบันออกมาเดินกลับบ้านมาโรงเรียนมาได้ไหม
ไปสอบได้รุ่นผมเนี่ย ได้ครับได้ได้รุ่นผม
ยังกล้าไม่ถึงจุดที่ต้องถอดต้องเปลี่ยนถูกไหม
ไม่ต้องครับรุ่นผมนี่ใส่เสื้อสกรีนมาเรียนได้เลยไม่มีปัญหา
อ่าแล้วตอนยุคพี่เนี่ยมือเปล่าหรือว่ามีเครื่องทุ่นแรงมีมีดมีปืนมีสนับไหม
คือเต็มที่เนี่ยเต็มที่ก็คือแต่ละคนเนี่ยก็จะพกมีดกันมาแค่นั้นเอง
พี่เคยไหมอ่ะถามตรงๆตัวพี่เคยไหมเอามีดมาโรงเรียน
มีด เคยครับเคยต้องผมพกประจำสมัยเรียนเพราะว่าถ้าเราไม่พกไม่ได้คือเราพกมาเพื่อป้องกันตัวเองอ่ะ
อ่าเราคิดอย่างนั้นถูกไหม
และจุดประสงค์เนี่ยในการพกเนี่ย
อืม
มันไม่เหมือนกับเด็กรุ่นสมัยใหม่ที่ไปพกเนี่ยมันคือหมายเอาชีวิตเขาไง
อ่า อ่า
แต่ว่าของเราเนี่ยมันแค่ป้องกันตัวเองถ้าเราไม่โดนคนมารุมเราเนี่ยเราก็จะไม่ใช้ไอ้อาวุธที่เราเตรียมมาหรอก
อ่า ครับ อ่าพอพี่เข้าไปเป็นน้องปีหนึ่ง
ครับ
รุ่นพี่ที่เข้ามาหาพี่ในการที่จะมาคุยในเรื่องเหล่าเนี้ยเขามาปลูกฝังพี่ยังไงฮะ
คือยุคนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ ตอนเราเป็นนักศึกษาปีหนึ่งนะ
อืม
รุ่นพี่ปีสองเนี่ยก็จะเรียกเรื่องเพราะว่า เขารู้ว่า ระหว่างปทุมวันอุเทนเนี่ยอยู่ใกล้กันสถาบันทั้งสองนี้ติดกัน
อืม อืม
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอกันบ่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นรุ่นพี่ส่วนใหญ่ก็จะสอนให้ระวังตัวเอง
อ่าเทคนิคการป้องกันตัว
ให้ระวังตัวเองให้รักเพื่อนให้ช่วยเหลือเพื่อน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการสอนเนี่ยของรุ่นพี่คือเวลายืนเนี่ยให้มองไปข้างหน้าแล้วก็มอง ให้ระแวดระวังถ้ายืนแล้วป้ายรถเมล์มันจะเกิดเหตุประจำครับถ้าเรายืนไม่ระวังเมื่อไหร่เราก็โดนเสียบเมื่อนั้นไอ้จังหวะเนี้ยมันก็เกิดขึ้นได้
อืม อ่า คือรุ่นพี่
เพราะฉะนั้นการสอนของรุ่นพี่มันไม่มีเรื่องแบบ ไม่มีเรื่องรุนแรงสมัยผมไม่มันมีแต่ความสนุกมากกว่า
อืมเข้าใจ อ่าคือรุ่นพี่สอนละเอียดมากคือถ้ายูจะขึ้นรถเมล์จะมาโรงเรียนหรือว่าจะกลับบ้านเนี่ยต้องมองไปด้านหน้าและมองซ้ายมองขวา
ครับ อ่า ใช่ กลับบ้านก็ต้องกลับเป็นกลุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ให้กลับเดียวๆใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อ่า แล้วก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนไม่กลับลำพัง ถูกไหมฮะ
ครับไม่แล้วก็ถ้ามีเรื่องก็ต้องช่วยเหลือกันไม่ทิ้งเพื่อนแค่นั้นเอง
อ่า อ่าอ่ารุ่นพี่เคยบอกไหมว่าเคยชักชวนไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปวันสถาปนาคู่กรณี
ครับ
อืม
เราไปปิดล้อมเราไปดักตีหัวมันมีไหมฮะ
อ๋อตอนรุ่นผมนี่มันมีกฎเลยนะ
อืม
มีกฎเลยนะ มีกฎเลยว่าเรา ถ้าวันสถาปนาของอุเทนเนี่ยเราก็ไม่ไปยุ่งเขา
อืม
อืม
แล้วก็วันสถาปนาของเราเนี่ยทางอุเทนเขาก็ไม่ค่อยมายุ่งเราเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราให้เกียรติกันแบบนี้ได้เนี่ยผมว่ามันต้องเริ่มตัวที่ศิษย์เก่าก่อนนะเรื่องพวกนี้
อ่า
ถ้าเรามองเห็นต้อง เหมือนกันเนี่ย มันก็จะจัดการได้ง่ายแต่รุ่นหลังๆเนี่ย เด็กเดี๋ยวนี้ผมว่ามันทรงเดียวกันหมดนะไม่ว่าจะปทุมวันอุเทนหรือว่าหลายๆที่อ่ะเด็กช่างทั่วประเทศแล้วกัน
อืม อ่า ครับ
ทรงเนี่ยทรงมันเหมือนกับว่า เด็ก รุ่นใหม่เนี่ยมันความคิดมันไม่เหมือนเด็กรุ่นผมนะมันจะคิดไปอีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยฟัง
อืม อ่า 30-40 ปีที่แล้วกับปัจจุบันอืม
แล้วก็พอมีโลกโซเชียลเข้ามาด้วยเนี่ย
อืม
มันก็จะกลายเป็นว่า ใครมาหน้าสถาบันกูได้กูไปลงโซเชียลแล้วก็ไปเยาะเย้ยกันไอ้เรื่องพวกเนี้ยสมัยก่อนมันไม่มีไงฮะ
อืม
อ่าจะถามพี่ต่อนะฮะว่า ในมุมมองของพี่พี่คิดว่า สิ่งที่รุ่นพี่มาปลูกฝังให้รุ่นน้องหรือพฤติกรรมของการยกพวกตีกันซึ่งมันก็หนักข้อขึ้นเรื่อยๆมีเรื่องของ
ครับ
อาวุธปืนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมาเริ่มเข้ามา
ครับ
ด้วยสาเหตุใดมาจากรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนๆคิดกันเองหรือมันมาจากบุคคลภายนอกที่เป็นรุ่นพี่หรือใครก็ตามแต่ ที่วางระบบและรากฐานตรงนี้เอาไว้ให้รุ่นน้อง
ผมว่ามันเริ่มจากการโดนก่อนมากกว่า
ถูกกระทำ
การที่ โดนกระทำก่อน
อืม
ไม่ว่าฝ่ายใดก็แล้วแต่นะผมไม่ได้บอกว่าฝ่ายทางนู้นก็ไม่ได้โดนฝั่งเราก็โดน
อืม
คือการที่ใครฝั่งไหนเนี่ยพอโดนปุ๊บเนี่ยมันมีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
พอสูญเสียหนักขึ้นหนึ่งคนสองคนซึ่งทางของผมเนี่ยก็เคยเสียนะปีเดียวเนี่ยประมาณ5-6 คนเนี่ย
อืม
ไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ย มันก็บ่มเพาะไปเป็นความแค้น
อืม
มันต้องการอยากจะเอาคืนมันก็เป็นไปได้
ครับ
ตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก่อนในเมื่อจับไม่ได้ตำรวจจับคนร้ายไม่ได้ มันก็ต้องคิดกันไปเองว่ามันต้องฝั่งนี้แหละ ซึ่งความคิดเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะทั้งฝั่งนู้นกับฝั่งผมความคิดจะเหมือนกันเป๊ะเลย
อืม อืม
แล้วก็ พอเริ่มมีเริ่มเสียเยอะก็เริ่มจะเอาคืนจัดทีมไล่ล่าจัดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาเกิดขึ้นได้
อืม มีระบบมีการจัดระบบมีการวางโครงสร้างขึ้นมาค่อยๆก่อร่างสร้างตัว
ใช่ครับ ซึ่ง การผมมองอย่างนี้นะเด็ก
อืม
รุ่นหลังเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยที่อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเนี่ยจำได้ไหมฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางอุเทนก็โดนจับ10กว่าคนเหมือนกันในบ้านหลังเดียวเหมือนกันทีนี้เหมือนกับของทางปทุมวันเลย
ครับ อืม อืม
ซึ่งผมมองว่าไอ้พวกเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเด็กที่ไม่ได้อยู่ในระบบ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กที่โดน retire ออกไปทั้งสิ้นเลยแล้วก็ไปตั้งกลุ่มกันขึ้นมาแล้วก็ใช้ชื่อของทางสถาบันนี่แหละไปไล่ล่า
อืม อืม
แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายมาถึงทุกวันนี้มันก็ตามกันมาเรื่อยตามกันเรื่อยพอมีรุ่นพี่กลุ่มคนเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นกลุ่มมันก็เริ่มแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนะฮะ
ครับ
แต่เนี้ยมันก็กลายเป็นปัญหาของสังคมอย่างที่เห็นนี่แหละ
อืมจากการข่าวของพี่ผมเชื่อว่าโอเคพี่ไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆเพราะว่ามันก็ห่างมามากแล้วแต่เข้าใจว่าเพื่อนร่วมรุ่นหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องที่สมัครรักใคร่กันอยู่ในปัจจุบันคงต้องมีการพูดเรื่องนี้กัน
ครับ ครับ อืม
บ้าง
ครับผมครับ
เขามองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือนักศึกษาที่พ้นสภาพและโดนจับยกโขยงทั้ง8คน
ครับ
ไปสร้างเหมือนกับองค์กรอาชญากรรมขึ้นมาตามที่ตำรวจว่าแล้วมา
ครับ
เขาเรียกว่ามา control รุ่นน้องให้ไปไล่ล่าฝั่งคู่กรณี
อืม
มองยังไงฮะ
ผมมองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ทางปทุมวันที่เดียวนะที่เป็นแบบนี้
อืม
คือทุกที่เป็นแบบนี้หมด
แล้วแต่ใครจะพลาดเหรอพี่
ก็เหมือนว่าต่างคนก็ตั้งต่างกลุ่มขึ้นมานั่นแหละเพื่อจะเล่นกันเอง ผมมองอย่างนี้เลยนะเพราะว่าทางของเราเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือเด็กที่เรียนอยู่ภายในสถาบันทั้งหมดนะเอาติดปัจจุบันก่อนเนี่ยนะ
อืม
มันจะไม่พ้นสายตาผมไปได้หรอกไม่ว่าจะทำอะไร
อืม
ผมกล้าพูดอย่างนั้น
หมายถึงว่าพี่บอยเองก็ยัง
แต่เด็ก
มีเส้นมีเขาเรียกว่า
ก็น้องๆน้องๆก็ยังเคารพเชื่อฟังผมอยู่ผมก็ยัง
อืม
แต่ว่าด้วยวิธีการในการสอนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
อืม
คือผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปในสถาบันทุกวันเพราะเราไม่ได้เป็นนายกสมาคมแล้วใช่ป่ะเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่งกับกิจกรรมภายในแล้ว
ครับ อืม อืม
เด็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยไอ้กลุ่มที่มันโดน retire เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสายตาเราเข้าใจไหมฮะ
อืม อืม
อืม
พอไปตั้งอยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะไปอยู่รุ่นพี่ที่บังเอิญไม่ดีหรืออะไรสักอย่างก็เป็นไปได้อาจไปเจอรุ่นพี่ที่แบบ
ค่ะ
ไม่เหมือนกับติดคดีความมาเพิ่งออกจากคุกมาหรืออะไรแล้วไปอยู่กับคนแบบเนี้ยแล้วไปสอนน้องในทางที่ผิดแบบเนี้ย ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยผมนั่งคุยกับรุ่นพี่หลายคนนะเพื่อนฝูงกันนะว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันต้องจบได้แล้วถ้าเราไม่
อืม
รู้จักการคัดกรองคนเข้ามา ไม่ แล้วก็ไอ้เรื่องพวกเนี้ยต้องล้างบางให้จบ ถ้าเราไม่ทำสถาบันไม่ทำสมาคมไม่ช่วยกันมันทำไม่ได้มันต้องช่วยกันทั้งหมดต้องช่วยกันครับผม
อืมยุคพี่มีการว่าจ้างทนายมาช่วยสู้คดีไหม
ครับ การจ้างทนายเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผมฟังเจ้าที่ตำรวจเนี่ยผมก็ไม่สบายใจอย่างหนึ่งนะที่ว่า
ครับ
มันมีเงินสีเทา
อืม
มีเงินนู่นเงินนี่มาสนับสนุนมีการตั้งค่า คือเรื่องการช่วยเหลือกันเนี่ยในกลุ่มของพี่น้องเนี่ยมันมีอยู่แล้วทุกที่ก็คือ
อืม
เช่นน้องไปมีปัญหา ไปทำคดีหรือมีอะไรมีเหตุมาอย่างเงี้ย ก็ช่วยเหลือกันเช่นช่วยเหลือดูแลเรื่อง สมมติน้องโดนจับก่อนแล้วน้องโดนจับเนี่ย
อืม
ช่วยเหลือครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง
อืมคือไม่ทิ้งกันครับ
แต่การช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นกรณีอย่างนี้นะเช่น เราไม่ใช่ไปตั้งเหมือนที่อื่นเขาว่าเฮ้ย มึงไปยิงทางนู้นได้ มึงเอาไป20,000
อืม
มึงจับโดนจับติดคุกเดี๋ยวกูดูแลเองไม่ใช่อย่างนั้น
นั่นค่าหัวนะจ่าย20,000 อันนั้นคือค่าหัวนะที่ยิงคู่กรณี
ไม่ ใช่ ของเราไม่ของผมไม่ใช่อย่างนั้นคือการที่ช่วยเหลือเนี่ยผมบอกน้องทุกครั้งแล้วว่าถ้าเราตั้งใจไปยิงเขาเนี่ยเราเป็นพี่เนี่ยผมไม่ช่วยและไม่สนับสนุนด้วย
อืม อืม
แต่ถ้าไปเจอเช่นมันเข้ามายิงเราหน้าบ้านแล้วยิงสวนไปแล้วเราติดคุกเนี่ย
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยพี่ช่วย
อืม
เพราะเราไม่ได้ไปหาเรื่องเขาคือต้องมองเป็นเหตุต้องมองเป็นเหตุไปด้วย
แส แสดงว่ากองทุนมีจริงถูกไหมพี่
การที่ กองทุนผมว่าไม่น่ามีนะกองทุนน่าจะเป็นหมายความว่า เช่นน้องเนี่ยเราก็ต้องยอมรับด้วยนะว่า ตอนนี้เราไม่ต้องมานั่งโกหกกันหรอก
อืม
การที่น้องเราติดคุกไปเนี่ยหลายคนนะของผมเนี่ย
ค่ะ
ติดคุกไปหลายคนเนี่ยทางบ้านก็เดือดร้อนเด็กๆเนี่ยที่ติดคุกไปเนี่ยทางบ้านเดือดร้อนหมดเลย การที่ในแต่ละรุ่นเขาเนี่ยเขากลับเงินจุนเจือช่วยเหลือดูแลกันเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติ ของกลุ่มพี่น้อง
หมายความว่าเขามีการระดมทุนกันเป็นภาวะปกติที่เกิดขึ้นอยู่แล้วถูกไหมพี่
มัน ใช่ใช่มันช่วยเหลือในเวลาที่เขาช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือลูกเขาที่อยู่ข้างหลังเขาจะ
เงินเงินที่ระดมมาเนี่ยจะใช้ในกิจกรรมอะไรบ้างฮะที่จะช่วยเหลือกันและกัน
มันไม่ใช่คำว่าระดมคำว่าตำรวจเนี่ยใช้คำว่าระดมทุนเพื่อเป็นการตั้งเพื่อจะเอาไปยิงคนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แบบนั้นครับผมแต่ว่า
อืมอืม อืม อืม ไม่ใช่
ถ้าเคสบางเคสที่มันอย่างที่ผมบอกอธิบายให้ฟังอ่ะน้องโดนยิงมาบาดเจ็บเนี่ยเราก็เปิดขอความช่วยเหลือ
อืม อืม
เก็บรวบรวมค่าใช้จ่ายไปช่วยน้องสถานพยาบาล
ซึ่งว่าเป็นกรณีกรณีไปถูกไหมพี่บอยไม่ได้ว่าเก็บกันเป็นรายวันรายเดือน
ใช่ใช่มันไม่ ถูกครับถูก แต่เคสอย่างเงี้ยสมมติน้องไปยิงอย่างเงี้ยน้องไปยิง
อืม
อืม
อย่างเงี้ยผมถามใครจะไปเก็บตังค์ไปช่วย
อืม
ไม่มีเคสอย่างนี้ไม่มีแต่ว่าเจ้าหน้าที่พยายามไปเหมารวมว่ามันเป็นกองทุนไปเอาตังค์สีเทามาผมก็ยังงงจะตังค์สีเทามาจากไหน
อืม
ค่ะ
ว่า
อืม
ครับ
โอเคฟังจากพี่นิธิพันธ์เนี่ย
อืม
สิ่งที่ตำรวจพูดเนี่ยแล้วเขาพยายามบอกว่ามันเขาเรียกมันว่าองค์กรอาชญากรรมอ่ะ
ครับ องค์กร ครับผม
อันเนี้ยเราบอกว่าโอเคเรื่องการรวบรวมเงินเราก็บอกว่ามีจริงแต่รูปแบบไม่ใช่อย่างที่ความหมายคนละแบบ
ครับผมใช่
อ่ะการตั้งทนายช่วยมีจริงถูกต้องไหมคะ
การรวบรวมตังค์ ทนายจีทนายเนี่ยก็คือถ้าเด็ก เด็กไปเนี่ยสมมติน้องเนี่ยไปมือเหตุกับทางฝั่งตรงข้ามมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ไปยิงไม่ได้ไปตั้งใจไปยิงไม่ได้มีการวางแผนนะ
อืม
แล้วเกิดเหตุพ่อแม่เนี่ยไม่มีตังค์ประสานมาทางศิษย์เก่าเนี่ยช่วยเหลือทุกคนก็ช่วยบริจาคเพื่อหาค่าทนายมาสู้ทุกคดีให้
ครับ อืม
เนี่ยนั่นที่ไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ตำรวจต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมตั้งทนายรอไว้แล้วเว้ย
คืออันนี้ อืมอืม ครับครับ
แล้วถ้าน้องไปโดนยิงผมมีทนายช่วยไอ้อย่างนี้ไม่ใช่
ครับ พี่รูปเฟืองที่อยู่ตามแขนน้องๆบางคนมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่อธิบายให้ฟังหน่อยสิฮะ
ครับผม
อืม
มันยังไง
เฟืองเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของช่างกลตั้งแต่โบราณมาแล้ว
มีความหมายไหมคะ ค่ะ
ซึ่ง
ทุกคนต้องปั๊มเหรอพี่
ไม่จำเป็นครับ
อ่ะพี่
การปั๊มเฟืองเนี่ยเราจะปั๊มก็กรณีที่เราผ่านการรับน้องมาแล้ว
และ
ค่ะอย่างพี่มีไหมตัวพี่มีไหมคะ
ผมมี2เฟืองแสดงว่าผมต้องยิงคนตายมา2ศพใช่ไหมเพราะนั้นพี่ไปพูดอย่างนี้ไม่ได้ไง
อ่า อ่ะป่ะ อ่า
แล้วพี่มีสองเฟืองมาได้จากอะไรฮะพี่ได้มาจากอะไรฮะสองเฟืองที่มี
สองเฟืองเนี่ยรุ่นพี่ก็จะถามว่าน้องยาวกี่เฟือง
อืม
คือตัวผมเองเนี่ยผมบอกผมขอ2เฟืองแล้วกันผมปั๊มเฟืองขบไว้ที่แขนขางซ้าย
อื้ม
ซึ่งผมปั๊มมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
แล้วทีเนี้ย การที่ทางตำรวจบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นสองเฟืองเนี่ย
เป็นชั้นยศ
มันเป็นจ่า
อืม
ถ้าเป็น3เฟืองนี่มันร้อยเอก
อ่าเอก
อืม
ผมว่าไปกันใหญ่ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ใช่
อ่า
ค่ะ
ครับ
ของพี่คือเฟืองของพี่คือผ่านการรับน้องเท่านั้นถูกไหม
การปั๊มเฟือง ถูกต้องครับ
มีเหตุผล
อ่าแล้ว
ใครที่ผ่านการรับน้องเขาก็ไม่ได้บังคับ
เดียว
ไม่ได้บังคับกันคือการปั๊มเฟืองเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของเด็กช่างกลแค่นั้นเองไม่ได้
พี่
อืม
พี่
มีใหญ่
แล้วมันมีบ้างไหมมีถามจริงนะไหมแบบ
อืม
พอไปก่อเหตุบางคนอาจจะไปตีไปเวลาเขม่นกันแล้วเหมือนพอแม่ทำมาแล้วมันคึกเหิมมันต้องมีการทำสัญลักษณ์อะไรไว้เป็นที่ระลึก
ครับ
แล้วมาเติมเฟืองมาอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีความหมายอะไร
ไม่มี ครับไม่มีคือสิ่งที่ตำรวจเนี่ยหรือ ผู้สื่อข่าวหลายช่องเนี่ยที่เอาไปออกเนี่ยนะผมมองว่ามันไปกันใหญ่มันกลายเป็นทำให้แบบ
อืม
ภาพมันดูไปกันใหญ่การปั๊มเฟืองเนี่ยมันอยู่ที่คุณจะปั๊มกี่เฟืองก็เรื่องของคุณถ้าเมื่อคุณผ่านการรับน้องไปแล้วก็แค่นั้นเอง
อืม
ค่ะ
มันอยู่ที่ความสมัครใจแล้วก็ไม่มีใครบังคับกัน
ค่ะ
อืม
พี่นิธิพันธ์เราเนี่ย
ครับผม
พี่เคยมานั่งในรายการเรานะเราคุยกันเรื่องปัญหานี้มาแบบหลายปีมากอ่ะ
จำได้ครับ ใช่ ครับ
ขอถามคำถามหนึ่งมีคำพูดนะว่า รุ่นพี่นี่แหละรุ่นพี่ไม่ยอมปล่อยแล้วก็ยังแบบขออนุญาตใช้คำนะพี่เหมือนเขาบอกว่ายังคงชักใยวางแผนตั้งเป็นองค์กรขึ้นมามันเลยไม่จบไม่สิ้นส่งต่อวัฒนธรรมแบบนี้รุ่นต่อรุ่น
อืม อืม
พี่มองยังไงเรื่องนี้
ถ้าถามผมนะผมว่าก็มีทั้งสองฝั่งแหละเหมือนกัน
อืม
คนที่ไม่ยอมปล่อยมือคนที่ไม่ยอมออกไปจากวงจรของความเป็นปทุมวันเนี่ยมันก็ยังมีอยู่
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะเป็นเด็ก ที่จบไปไม่กี่ปี 5-6 ปี
ครับ
แค่นั้นซึ่งการเด็กพวกเนี้ย เข้าใจไหมเวลาเด็กจบใหม่ๆเนี่ยมันหรือเพิ่งผ่านปีหนึ่งขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยถือว่าตัวเองเป็นรุ่นพี่แล้วเนี่ย
อืม
ไอ้ความที่คิดอยากจะโชว์อยากจะเด่นเนี่ย
ครับ
ผมว่ามันมีกับในกลุ่มวัยรุ่นเกือบทุกคนแหละที่เรียนช่างกลมานะเกือบทุกที่เหมือนกันหมด
อืม
จ้องแสดงความเก่าทำให้คนยอมรับทำให้รุ่นพี่ยอมรับหรือทำให้พี่น้องยอมรับพวกนี้
อืม
แต่นี่การยอมรับเนี่ยมันกลายเป็นทำในสิ่งที่มันไม่ดี ไอ้เรื่องพวกนี้ผมไม่เห็นด้วยถ้าผมยังอยู่
อืม
ในช่างกลทุกวันนะรับรองไม่มีเกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่
อืม
แต่ทีนี้ไอ้คนที่อยู่เนี่ยถามว่าเขาเห็นเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าล่ะทุกคนก็เห็นเหมือนกันหมด
อืม
แต่ในการแก้ไขผมเคยพูดในรายการเนี่ยหลายปีมาแล้วว่า
ใช่
มันต้องเอาจริงเอาจัง ต้องเอาจริงเอาจังไม่ใช่ปล่อยปละอย่างนี้ถ้าปล่อยไปเนี่ยเด็กเนี่ยเข้าใจไหมเด็กจบเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่บล็อกไอ้ความคิดแบบนี้ให้อยู่เนี่ย
อืม อืม
คนเด็กจบใหม่มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็ยิ่งโตขึ้นเติบโตขึ้น
รุ่นพี่ที่ดี
เพราะฉะนั้นการจัดการมันจะยากขึ้น
รุ่นพี่ที่ดีอย่างพี่บอยเนี่ยก็มีให้เห็นคุยกันอยู่ตอนนี้กับเรามีตัวเป็นๆมีเสียง
ครับ ครับผม
ค่ะ
แต่รุ่นพี่ที่ไม่ดีอย่าง8คนที่โดนจับทำไมน้องไปฟังกลุ่มคนที่
ครับ
dark แบบนั้น พี่30วิหมดเวลาจริงๆพี่ว่าไง
ผมมองอย่างนี้นะผมมองอย่างนี้นะคือเด็กเนี่ยมันเพิ่งจบใหม่แล้วก็กำลังเรียนทันกันอย่างเงี้ยฮะมันทันกัน
อืม อืม
เด็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเชื่อฟังพี่ที่ทันนี่แหละ
อืม
เพราะว่าเขาอยู่โตมาด้วยกันเพราะมัน
อ๋อ
อืม
4 ปีใช่ไหมไอ้ปีหนึ่งเนี่ยไม่ต้องฟังรุ่นพี่
อืม
แต่อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปในสถาบันบ่อย
อืม
โอกาสที่จะเรียกมาคุยหรือปรับความเข้าใจเนี่ยมันจะน้อย
อืมอืม
สถาบันต้องเปิดช่องว่างไงแบบเนี้ยให้กับศิษย์เก่า
ครับ อืมอืม
ต้องแต่งตั้งเข้ามาให้มันถูกต้องเป็นเรื่องเป็นราวซะ
ครับครับเอาพี่บอยได้พี่บอย save เบอร์บอยแล้วใช่ไหมฮะ
ได้นะครับเซฟแล้วครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสได้โทรหาใหม่
ค่ะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากจริงพี่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ค่ะ
อ่า
ก็เห็นมุมมองนะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำให้รุ่นน้องเป็นแบบนี้อ่ะพักกันสักครู่ขอบคุณพี่มากนะครับ
ได้ ครับผม สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ